สวัสดีครับ OOTD Special วันนี้นะครับ อัพมาในธีมรื้อรื้อตู้ เราจะเอาเสื้อผ้าที่เรามีอยู่แล้วมา mix and match ใหม่ๆ เพื่อเปิดจุดเด่นและปิดจุดด้อยให้เข้ากับสรีระร่างกายของเรานะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าจะเลิศขนาดไหน ลุคที่หนึ่งนะครับ อัพเลือกเสื้อ oversize ที่เป็นลายสกอตนะครับ คู่กับกางเกงยีนสีเข้ม เพิ่มความมีอะไรอะไรอะไรกับหมวกใบนี้ครับ จบ complete look ด้วยรองเท้าบูทคู่นี้ และเพิ่มลุคเท่ๆนะครับ ด้วยกระเป๋า crossbody ใบนี้ และยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ พับแขนเสื้อแบบแกล้งๆทำให้คุณนั้นดูมี styling มากยิ่งขึ้นวุ้ย เยี่ยม สำหรับลุคที่สองนะคะ เปิดตู้มาก็เจอเสื้อสูทของคุณแม่ดูวินเทจเข้ากันเข้ากัน อัพเลือกเสื้อสูทตัวนี้ครับ คู่กับกระโปรง mini skirt และจบลุคด้วยรองเท้าบูทที่คุมโทนไปในทิศทางเดียวกับกระโปรง เพิ่มลุคเก๋ๆด้วยกระเป๋า waist bag ใบนี้นะครับทำให้หุ่นของคุณนั้นดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และที่ขาดไม่ได้นะครับ พับแขนเสื้อแบบแกล้งๆอีกสักครั้งหนึ่งแค่นี้ครับลุคของคุณนั้นก็ดูเป๊ะเวอร์ มาจ้า อี พี นี้แต่งตัววินเทจสวยๆ แล้วก็ต้องมีรูปอัปเดตลง ไอ จี กันด้วยนะครับ ลุคที่หนึ่งครับ พิงตัวชนกำแพง เหยียดขาตึงมาด้านหน้าอาอา side pose ลุคที่สองครับ ความธรรมชาติต้องมาเนอะยืนตรงทำตัวเผลอๆ บิดซ้ายบิดขวา บิดซ้ายบิดขวาอาอา side pose เป็นไงกันบ้างครับกับ trick ไอเดียดีๆ กับการรื้อตู้ที่สามารถนำเสื้อผ้าวินเทจมา mix and match ได้ เชื่อว่าคุณก็ได้ไอเดียไปปรับประยุกต์ใช้นะครับสำหรับ อี พี นี้ไปแล้วนะจ๊ะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย ไปค่ะน้องสาว ไปแล้วค่ะ ก็นั่นแหละก็อยู่ได้แค่เป็นเฟียสอันนี้
เช็ดน้ำลาย ไม่ไม่ได้ไม่ได้จับโบได้แต่ว่าเช็ดน้ำลายไม่ได้
ไม่เอา ไม่ต้องไม่ต้อง มีไม่